เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูทอง ก็ผมขออวยพรให้กับพี่น้องชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการครับ 金牛年春节来临之际，我向中国人和泰国华人祝福，祝大家身体健康，恭喜发财，万事如意。
สุขสันต์วันตรุษจีน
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 春节快乐。